สำนักงานเกษตรอำเภอเสริมงาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง มีบุคลากรในสำนักงานเกษตรอำเภอเสริมงามประกอบด้วย หนึ่ง เกษตรอำเภอเสริมงาม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจำนวน สี่ ตำแหน่ง สาม เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน สอง ตำแหน่ง และ สี่ คนงาน หนึ่ง ตำแหน่ง ข้อมูลพื้นฐานของอำเภอเสริมงามประกอบไปด้วย สี่ ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน องค์กรส่วนปกครองท้องถิ่น พื้นที่ทำการเกษตร ห้าหมื่นห้าพันสามสิบแปด ไร่ จำนวนครัวเรือนเกษตรกร เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครัวเรือน พืชหลักที่สำคัญได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ถั่วลิสง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา พืชผัก และไม้ผลไม้ยืนต้น สำนักงานเกษตรอำเภอเสริมงาม นำระบบส่งเสริมการเกษตรที่มีการพัฒนาและปรับปรุงใหม่นี้ ตามแนวทางของ ที แอนด์ วี System ประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ Training สอง การเยี่ยมเยียน Visiting สาม การสนับสนุน Supporting สี่ การนิเทศงาน Supervision และ ห้า การจัดการข้อมูล Data Management ซึ่งมีเป้าหมายการดำเนินงานใน สอง ประเด็นคือ หนึ่ง งานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง งานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นระบบที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรทุกระดับ ทั้งในด้านสมรรถนะวิชาการและการบริหารจัดการโครงการ โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่จัดขึ้นในทุกระดับ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ชี้แจงความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการนำเสนอและการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้แก่เวทีประชุมเพื่อการบริหาร Meeting มีเป้าหมายของการประชุมเพื่อกำกับควบคุมดูแลติดตามความก้าวหน้าและการขับเคลื่อนแผนงานโครงการ พร้อมทั้งนำเสนอปัญหาอุปสรรคเพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาทุกระดับ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เวิร์กช็อป จะดำเนินการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ชี้แจงแผนงานโครงการ การบริหารจัดการ นำเสนอผลงานและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านวิชาการเทคโนโลยี นวัตกรรมในการส่งเสริมการเกษตร และเวทีการฝึกอบรม Training จะเป็นการถ่ายทอดความรู้ เพื่อการพัฒนาทักษะและศักยภาพของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วยการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหาร การพัฒนาสมรรถนะผู้นิเทศผู้สอนงาน และการพัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นในการส่งเสริมการเกษตร เช่น นักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ การเยี่ยมเยียน Visiting การเยี่ยมเยียนเกษตรกรในระบบส่งเสริมการเกษตร เป็นการพบปะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับเกษตรกร ทั้งในลักษณะกลุ่ม และรายบุคคล โดยมีการนัดวันเวลาและสถานที่ที่ชัดเจน มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินโครงการต่างๆ และแก้ไขปัญหาของเกษตรกร ตลอดจนเป็นการประสานการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน โดยยึดพื้นที่เป็นเป้าหมายร่วมกัน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร มีการเตรียมการก่อนลงมือปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง การกำหนดทีมเยี่ยม สอง การกำหนดแผนเยี่ยม โดยมีการกำหนดตารางการเยี่ยมเยียนดังนี้ วันอังคาร เยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกรมส่งเสริมการเกษตร วันพุธ เยี่ยมเยียนงานโครงการตามงบประมาณ กรมส่งเสริมการเกษตร งบพัฒนาจังหวัด และงบส่วนท้องถิ่น วันพฤหัส เยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกระทรวงเกษตร และสหกรณ์แบบบูรณาการ การสนับสนุน Supporting หมายถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีขวัญกำลังใจสมรรถนะ มีระบบวิธีการทำงาน และที่สำคัญคือต้องจัดให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร มีเครื่องมืออุปกรณ์ อาคารสถานที่ และยานพาหนะ ให้พร้อมสมบูรณ์ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เป็นกำลังหลักในการปฏิบัติงานกับเกษตรกร เป็นที่เชื่อถือยอมรับในขีดความสามารถ และมีพลังในการขับเคลื่อนการปฏิรูปภาคการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป โดยการสนับสนุนจะมีสองประเด็นได้แก่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างอุปกรณ์และการสร้างขวัญและกำลังใจ สอง ด้านวิชาการ สนับสนุน องค์ความรู้เฉพาะด้าน ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้กับเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดและอำเภอ การนิเทศงาน Supervision เพื่อให้การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กรมส่งเสริมการเกษตรจึงใช้การนิเทศงานเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้นเร่งรัดและติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ให้สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว มีการให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนิเทศงานเป็นเครื่องมือ ซึ่งจะต้องมีการดำเนินงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้นิเทศงาน และเจ้าหน้าที่ผู้รับการนิเทศงาน เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักการนิเทศงานที่มุ่งการส่งเสริมสนับสนุนมากกว่าการควบคุมให้ทำตามคำสั่ง และการประสานงาน บูรณาการทำงานร่วมกันทั้งระดับนโยบาย และระดับปฏิบัติงานในพื้นที่ จังหวัดจะมีการดำเนินการปีละ หก ครั้ง ให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ โดยจะกำหนดประเด็นการนิเทศงานดังนี้ หนึ่ง งานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง งานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร สาม การขับเคลื่อนระบบส่งเสริมการเกษตร และ สี่ การบริหารสำนักงานและการบริหารงานงบประมาณโครงการ การจัดการข้อมูล Data Management แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การจัดการข้อมูลสารสนเทศ เป็นการจัดให้มีระบบจัดการฐานข้อมูลต่างๆ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนงาน โครงการ ตลอดจนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรได้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ โดยจะมีการสร้างระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการรวมทั้งการเชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และจัดทำเป็นสารสนเทศสำหรับให้บริการด้านข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพได้แก่ การจัดทำระบบภาวะการผลิตรายเดือน ทะเบียนเกษตรกร ฐานข้อมูลทางด้านเกษตร สอง การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร จะทำให้การดำเนินงานการพัฒนาตรงกับความต้องการของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และไม่เกิดความซ้ำซ้อน แบ่งได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ แผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล อำเภอ จังหวัด และแผนการผลิตของเกษตรกร ซึ่งจะมีทั้งแผนการผลิตระดับกลุ่ม และแผนการผลิตของเกษตรกรรายบุคคล หรือ ไอ เอฟ พี พี ทั้งหมดนี้ จึงเป็นความสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเสริมงาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม